ทั้งสี่ท่านเลยนะครับ
เข้าวงการมา 5 ปีนะครับแต่นักแสดงหนุ่มฟอส จิรัชพงศ์ศรีแสงนะครับมีผลงานให้เห็นผ่านตา 2 เรื่องนะครับซึ่งคุณฟอสก็เล่าว่าแม้ผลงานยังน้อยแต่ว่าทุกเรื่องนี่ใส่เต็ม max นะฮะเพราะไม่อยากให้คนดูแล้วก็คนที่ให้โอกาสกับตัวเองเนี่ยต้องรู้สึกผิดหวัง แถมนักแสดงหนุ่มยังเชื่ออีกว่าเส้นทางการเป็นนักแสดงที่มีชื่อเสียงไม่ยากนะครับหากพร้อมใช้นะครับ โดยเจ้าตัวจะใช้เวลาว่างหลังจากการเข้ากองเข้าคอร์สเรียน acting เพิ่มเติมครับแล้วก็ใช้เวลาไม่ต่ำกว่า1ชั่วโมงต่อวันไปกับการออกกำลังกายพร้อมเสมอกับโอกาสในช่วงจังหวะต่างๆที่หากเข้ามานะครับฟอสเรียนจบปริญญาตรีในสาขาวิชาการตลาดดิจิทัลวิทยาลัยนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยรังสิตครับเจ้าตัวก็เลยใช้ความรู้ที่ได้ร่ำเรียนมานี่แหละครับมาใช้กับการเล่นการบริหารโซเชียลของตัวเองอย่างเรื่องของการลงรูปใน Instagram ส่วนตัวคุณผู้ชมแหมใครจะไปคิดว่าเจ้าตัวเขาคิดเยอะนะฮะต้องคิดแคปชั่นให้ดีให้ touch ใจคนติดตามด้วยแล้วก็ที่สำคัญต้องเป็นแบบอย่างที่ดีด้วยครับเพราะว่าแฟนคลับนี่ส่วนใหญ่เป็นเยาวชนครับ
สักครั้งหนึ่งในชีวิตก็อยากเล่นหนังหรือซีรีส์แบบได้รางวัลบ้างอะไรครับอยากไปถึงจุดนั้นเหมือนกันเป็นแรงผลักดันที่ดีใช่ครับ
จริงๆเราความรู้สึกเราทำได้ไหมคะจริงๆหรือว่าโอกาสยังมาไม่ถึงพอ
ผมก็เป็นเรื่องของอนาคตผมก็ตอบไม่ได้เหมือนกันแต่ว่าถ้าแบบเราได้บทที่ดีแล้วก็ฝีมือของเราที่แบบเราซ้อมมาเนี่ยผมว่ามันก็เป็นโอกาสให้เราไปถึงจุดนั้นได้เหมือนกันนะเป็นหน้าที่ของนักแสดงครับไม่ว่าเราจะได้บทอะไรมาเงี้ยเราต้องเหมือนแบบทำข้างนอกให้มันแบบให้เราเข้ากับ character มากที่สุดอย่างเงี้ยครับไม่ว่าจะเป็น ถ้าสมมุติว่าผมต้องไปเล่นบทที่แบบ เป็นนักการเมืองแบบนักการเมืองเงี้ยผมก็ต้องแบบเข้า keep character หรือว่าผมต้องเป็นนักมวยที่ผมต้องเล่นผมก็ต้องไปฟิตเนสอะไรใช่ไหมครับหรือผมต้องเล่นเป็นแบบอาจจะแบบเป็นบทที่แบบเด็กที่แบบเป็นโรคอะไรสักอย่างเงี้ยมันก็ต้องเหมือนแบบก็ต้องแบบดึงน้ำหนักลงอะไรเงี้ยหรือแบบถ้าเล่นต้องเล่นเป็นแบบเป็นคนอ้วนหรือเป็นนักมวยปล้ำเงี้ยมันก็ต้องเพิ่มน้ำหนักผมว่ามันก็เป็นอย่างหนึ่งที่เราต้องทำให้เราเข้ากับ character มากที่สุด
ในมุมของหนุ่มฟอสนะครับเผยว่า 5 ปีบนเส้นทางบันเทิงกับผลงานที่มีให้ผู้ชมได้เห็นไปนะฮะไม่ใช่บทสรุปที่จะชี้ชัดนะครับว่าเราเหมาะหรือว่าเราไม่เหมาะกับการเป็นนักแสดงหรือเปล่านะครับเพราะว่าหากเป้าหมายที่วางยังไม่ถึงฝันก็ต้องใช้ความพยายามที่มากขึ้นแหละครับ